Your physical form.
My, my physical. What?
How are you doing that?
ในยุคนี้ที่รถคุณต้องมี Toyota Alphard ติดตั้งจอ Android พร้อมกล้อง สามหกศูนย์ สบายไปกับแอป YouTube
Strange stuff. Can we please just talk about this?
Parker, don't you realize that in the multiverse?
ของรถคันนี้ก็คือ ไปชมครับ กล้องรอบคัน สามหกศูนย์ พร้อมบันทึกเหตุการณ์ในตัว โชว์ตำแหน่งสี่มุมมองพร้อมบันทึกเหตุการณ์
ที่ปลอมเครื่องหมายการค้ามาแล้ว ทั้งอายิโนโมโตะและรสดีนะครับจำนวน สองแสนห้าหมื่นสามพัน ซอง โอ้โห
ทีวีภาพสดๆเหมือนอยู่บ้านลอง test ครับผมเปลี่ยนช่องนี่นะครับลื่นไหลไวมากๆเลย
ปลอมตวงมือทุกซอง
กับการใช้งาน Google Map นำทางไปเซ็นทรัลนครสวรรค์ ระบบประมวลผลเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทางแบ่งเล่นสองหน้าจอแบบลื่นไหล ว้าว อยู่กับรถ Toyota Alphard Vellfire นะครับตัวนี้เป็น เอ วี สามสิบ นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับผมพร้อมชุดหน้ากากและชุดปลั๊กเสียบจบ สำหรับท่านที่กำลังมองหาสเปคจอ Android ดีๆไว้ใช้งานนะครับทีมท็อปซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับหรือว่าโทรมาปรึกษาสอบถาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 หก ได้เลยครับทีมท็อปซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์จัดให้ครับผม
ให้ผมเดินไปซื้อ